สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิดาภา โพไซ เลขที่ 15 ชั้นม.1/1 วันนี้จะมาทำสาวน้อยนักกายกรรม อุปกรณ์ 1. แบบสาวน้อยนักกายกรรม 2. กระดาษแข็ง 3. สีไม้ 4. กาวแท่ง 5. กรรไกร
Say 1, 2, I can bring you to the moon.
6. เทปใส 7. เหรียญ1 บาท
You
8. เส้นลวด
to watch me dancing just
วิธีทำ นำแบบสาวน้อยนักกายกรรมมาแปะกับกระดาษแข็ง
속에서 널 데리러 왔어.
ตัดกระดาษตามแบบสาวน้อยนักกายกรรม
나는 잊어버려. 우린 함께야.
นำส่วนโค้งมาติดที่กลางลำตัวของสาวน้อยนักกายกรรม
Will everything
ตัดตรงกลางขาของสาวน้อยนักกายกรรม นำขาของสาวน้อยนักกายกรรมมาติดตรงเส้นลวด วิธีการทดลอง นำเหรียญ1 บาทมาติดที่บริเวณตำแหน่งที่ 1 ทั้งสองข้าง และนำไปทำการทดลอง ปรากฏว่าสาวน้อยล้มตัวลง การทดลองที่ 2 นำเหรียญบาทไปติดที่ตำแหน่งที่ 2 ทั้งสองข้าง ปรากฏว่าสาวน้อยนักกายกรรมทรงตัวได้ สรุป สาวน้อยนักกายกรรมสามารถทรงตัวอยู่บนเส้นลวดได้ เพราะแนวของจุดศูนย์ถ่วงอยู่บนฐานและผ่านเส้นลวดพอดี และถ้ายิ่งเพิ่มน้ำหนักที่ด้านล่างของส่วนโค้งมากขึ้น จะยิ่งทำให้จุดศูนย์ถ่วงของสาวน้อยนักกายกรรมอยู่ต่ำและทำให้ทรงตัวได้ดีขึ้น
You are. You are.